รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักเคารพยิ่งของเราทุกคน ลูกหลานบอกด้วย นะร้องเพลงบ้านแผ่นบ้านเกิดเมืองนอนได้เปล่า ร้องให้ฟังดิ เข้าดู เธอนำร้องเนี่ย เธอมีเนื้อนี่นะ นำร้อง
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนที่นกรอนเรื่องเลือดพี่ใจ
เธอมีเนื้อป่ะ เธอมีเนื้อในนี้ป่ะ
สับสนเริ่มค่ะยัง
เปิดไปดิ
ได้ค่ะได้
ฉันจะร้องให้
ได้ค่ะได้
โอ้ จำเลยไม่ได้ อะไร เอาแล้วกันเร็ว เปิด Google มาดูดิ ขึ้นเนื้อป่ะ ไง ทำไมอ่ะ โอ้โห พูดหวานจริงๆเลย มายังอ่ะ ไอ้ตอใหญ่ทำมาที่มา ตาก็แก่แล้วนะ เอา 1 2 3บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เรา พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นควรจะยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่มีชัยถาดเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรเปรมปรีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกฉานสั้นเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ รวบรวมชาวไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นผาสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเทิดธงไทยรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน โอเคไหม ถ้ามีเวลามีอีกหลายเพลง เพลงรักชาติอ่ะ นะ